ถึงสนามบิน ชิโตเซะแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้า มอสเบอร์เกอร์
มอสเบอร์เกอร์ญี่ปุ่น
<laughs> อยากลองแม่ ไม่
เดี๋ยวลองให้
แต่กรอกวิ่งไปซื้อดิ วิ่งไปซื้อดิ
ไส้กรอกตังไทย
ทุเรศ <laughs> ไม่ได้กว้างใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปเอารถเช่ากัน
Flight
<laughs> ก็คือเดี๋ยวเราเอารถเช่านะคะ ซึ่งรถเช่าเนี่ย เราทำกันจองจากเมืองไทย rentalcar.com นะคะ เลือกได้เลยเอารถอะไร กี่ที่นั่งเขาบอกเสร็จ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงมาก ถ้ามาสัก3คนขึ้นไปเช่ารถ เขาบอกว่าคุ้มกว่า เดี๋ยวไปดูรถกัน
จะประกันด้วยป่ะ
ประกันเพิ่มเท่าไหร่คะ ตอนนี้เราอยู่ตรงเคาน์เตอร์ Rent a Car นะคะของนิสสัน เขามีการถามเรื่องของประกันภัยนะคะ จ่ายเพิ่มวันละเท่าไหร่นะ
522 เยนครับ
แต่เรามั่นใจค่ะ เราไม่ซื้อ <laughs> เดี๋ยวต้องนั่ง shuttle bus นะคะ ไปรับรถอีกทีหนึ่งโดยเอาคูปองนี้ไปยื่น
May I have your attention, please?
ดูสภาพรถ
Check in for
เอกสารครบ ขอบคุณค่ะ
Flight 7 6
เขาน่ารักมาก เขากลัวเราหลงนะคะ เดี๋ยวเขาจะพาไปรับเองเลย
ใช่ครับ
<laughs> เพราะกะเหลี่ยงหลงแน่นอน
แล้วเดี๋ยวจะได้ถามด้วยว่าเวลาเรามาคืนรถเนี่ยจะต้องคืนที่ไหน เพราะเราตกลงที่จะคืนรถที่
โอเค เจ้าที่น่ารักด้วย ว้าว มีรถเฉพาะเลย
ครับหรือเข้าคาครับ ไปส่งนะครับ
โอเค
ฮะ
จริงค่ะ เป็นรถเฉพาะเลยค่ะ
คันเดียวเลยใช่ไหมคันเดียวเลยใช่ไหม
สภาพภายในรถนะคะ shuttle bus ที่ shuttle bus <laughs> ที่เขาจะเอาไปส่งเรานะคะ เต็มพอดีมีกรุ๊ปอื่นมาด้วย แต่กรุ๊ปนั้นหน้าตาน่ารักด้วย ไปกันเลย เขาประสานงานเรียบร้อยนะคะ เรายื่นคูปองได้เลย
ทำสารคดีเหรอ
ฮะทำรีวิวค่ะพี่ ที่กดกระป๋องเอา150 เยน
คาปิโก้ญี่ปุ่น สรุปมันอร่อยไหมเนี่ย
นี่คือรถที่จะพาเราเที่ยวประมาณ 2-3 วันนี้นะคะ นี่ คันใหญ่ใช้ได้นะ เหมือนรถตู้อย่างนี้ เปิดข้างในดูหน่อย เปิดไม่ได้วะ <laughs> กุญแจยังล็อก โอเค เดี๋ยวกลับมา ค่ะนี่คือสภาพภายในรถนะ ข้างหลังยังวุ่นวายเรื่องการเก็บกระเป๋าอยู่
โอ้เป็นอุโมงค์โค้งด้วยนะครับ ถนนเขาดีมาก เขาตัดทะลุเขามาเลย
โค้งนะครับ
เอาผ่าแซง จริงๆ ถ้ามีงบกว่านี้เนี่ยเรา กะจะเอาผ่านเหมือนกันเนาะ
ขึ้นอีกวันละ1,000 กว่าบาทค่ะ แหม
อืม
ต้องหลอกแค่นี้ก็พอแล้ว พูด ตอนนี้เป็นจุดพักรถนะคะ หลังจากลงทางลงสุดท้ายมาเรียบร้อยแล้ว หันหน้ามาหน่อยเซ่ <laughs> เหยียบมามิดนะคะ <laughs> โดนค่าทางด่วนไป5,600ใช่ป่ะ5,600 เยนใช่ไหมคะ
Stop stop stop.